สวัสดีครับ ผมอูธีรยุทธ์ครับ วันนี้ผมอยากจะมาแนะนำรถเข็นเด็กจาก Bugaboo อีกหนึ่งรุ่นนะครับ นั่นก็คือรุ่น Bee หก ซึ่งถือว่าเป็นรุ่น signature ของ Bugaboo เลยนะครับ โดยทางแบรนด์เนี่ยก็พัฒนามาทั้งหมด ห้า generation แล้วนะครับ จนกลายมาเป็นรุ่นล่าสุดก็คือรุ่น Bee หก นั่นเอง ซึ่งรุ่นนี้ถือว่าเป็น Compact Stroller หรือว่า City Stroller ซึ่งสามารถใช้งานได้ในเมืองอย่างคล่องแคล่วเลยนะครับ เพราะว่าเขาออกแบบโดยผสมผสานกันระหว่างความกระทัดรัด แล้วก็ความสะดวกสบายเอามาบวกเข้าด้วยกันนะครับ ใครที่อยากจะรู้ว่ารถเข็นรุ่นนี้ Bee หก เนี่ยพิเศษยังไง ไปรับชมพร้อมกันครับ โดยจุดเด่นของ Bee หก ก็คือข้อแรกครับ น้ำหนักไม่เยอะกางออกแล้วก็พับเก็บง่ายด้วย จะพกไปไหนมาไหนสะดวกสบายมากๆเลยนะครับ ข้อที่ สอง ออกแบบมาให้เด็กเนี่ยนั่งสบาย เพราะว่าเขามี seat hardware นะครับที่แข็งแรงช่วยรองรับเด็กวัยแรกเกิดที่สรีระตรงส่วนคอเนี่ยอาจจะยังไม่แข็งแรงนะครับ ก็สามารถรองรับได้เป็นอย่างดี แล้วก็มีรูระบายอากาศทำให้น้องไม่ร้อนนะครับ สามารถขยายที่นั่งให้สูงกว่า แล้วก็กว้างขึ้นได้ด้วย เผื่อว่าสำหรับน้องที่กำลังโตนั่นเองนะครับ แล้วก็ข้อสุดท้ายนะครับ Bee หก เนี่ยเข็นง่ายโดยมีล้อขนาดถึง เจ็ด นิ้วด้วยกัน มีโช้คทั้ง สี่ ล้อมาพร้อมกับโครงที่ถูกออกแบบมาเพื่อการกระจายแรงทำให้เราสามารถบังคับรถเข็นได้ง่ายยิ่งขึ้น และเด็กไม่ถูกรบกวนจากพื้นที่ขรุขระนั่นเอง Bugaboo Bee หก เนี่ยเป็นรถเข็นแบบที่เรียกว่า reversible seat หรือรถเข็นที่สามารถปรับให้นั่งหันหน้าหรือว่าหันหลังก็ได้นะครับ โดยสามารถนั่งได้ตั้งแต่แรกเกิดเลยนะครับ จนถึง ยี่สิบสอง กิโลกรัม หรือว่าประมาณ สี่ ขวบนั่นเอง โดยรถเข็นรุ่น Bee หก เนี่ยนะฮะสามารถพับกางได้ง่ายนะครับ เพราะว่าสามารถพับกางได้ด้วยมือเพียงข้างเดียว หรือว่าจะใช้ สอง มือก็ได้ไม่ว่ากัน ยกตัวอย่างบางทีคุณแม่ช็อปหนักๆ หรือว่าอาจจะอุ้มลูกอยู่แบบนี้ เพราะฉะนั้นเหลือมือเพียงข้างเดียวนะครับ ก็เลยต้องอาศัยฟังก์ชันนี้ด้วยนะครับ อีกทั้งยังมีน้ำหนักที่เบา โดยน้ำหนักเนี่ยอยู่ที่ เก้าจุดสี่ กิโลกรัมเท่านั้นนะครับ ซึ่งตอนพับก็จะมี self stand ออกแบบให้ลักษณะเป็นคล้ายๆกับเหล็กในของผึ้งนะครับ สามารถวางตั้งไว้ที่ไหนก็ได้ จะเก็บเอาไว้ในช่องแคบๆ ก็ทำได้สบายๆ แล้วก็สะดวกมากเลยแหละครับ เป็นรถเข็นที่เหมาะกับการใช้ชีวิตในเมืองอย่างที่ผมยกตัวอย่างไปนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นการไปช้อปปิ้งในห้าง ไปรับประทานอาหาร หรือพาน้องไปที่โรงพยาบาลก็เหมาะมากๆเลยนะครับ อย่างที่ผมบอกไปตอนแรกนะครับว่า Bugaboo เนี่ยออกแบบ Bee หก เพื่อให้เด็กๆนั่งได้สบายมากขึ้น เพราะว่าหลักๆแล้วเนี่ยเขามี Seat Hardware นะครับที่แข็งแรงแล้วก็จะมาช่วย support ในช่วงคอของเด็กวัยแรกเกิด ซึ่งช่วงคอของน้องอาจจะยังไม่แข็งแรงมากๆ โดยถึงแม้ว่าจะให้ความแข็งแรงแต่ก็มาพร้อมกับ ventilation hole หรือว่ารูระบายอากาศที่จะช่วยให้เด็กไม่รู้สึกร้อนด้วยนะครับ นอกจากนี้ในเรื่องของการ support ช่วงคอและหลังแล้วเนี่ยยังได้ออกแบบตามหลักสรีระศาสตร์ เพื่อให้ความสบายกับน้องๆ หนูๆ ได้มากยิ่งขึ้น โดยออกแบบให้ Bee หก สามารถปรับความสูงของที่นั่งได้นะครับ ปรับได้ทั้งตรงพนักพิง ความยาวของที่นั่ง เมื่อเด็กโตขึ้นรถเข็นก็จะโตไปพร้อมๆ กับเจ้าตัวน้อยของเรานั่นเองนะครับ ส่วนพนักพิงเนี่ยสามารถปรับได้ สาม ระดับด้วยกันนะ ระดับละ หนึ่ง นิ้วนะครับ โดยทั้งหมดรวมแล้วเป็น สาม นิ้วนะครับสำหรับความยาวของที่นั่งสามารถปรับได้ สาม ระดับเช่นกัน รวมแล้วประมาณ สอง นิ้วครับ ส่วนการปรับระดับการเอนหลังเนี่ยปรับได้อีก สาม ระดับเลยนะครับ สามารถเอนลงไปได้จนเกือบจะนอนราบทีเดียว จึงเหมาะกับน้องๆ ทารกแรกเกิดที่สามารถนอนบน Bee หก แล้วก็หลับปุ๋ยได้อย่างสบายเลยแหละครับ สำหรับ Seat Fabric หรือว่าผ้ารองนั่งนะครับเขาใช้วัสดุที่เป็น Soft Mesh ด้วยนะครับ เป็นผ้าที่มีลักษณะเป็นตะข่าย แน่นอนว่าตะข่ายระบายอากาศดีเยี่ยมนะฮะ โดยมี สอง สีให้เลือกเลยทีเดียวครับ มีทั้งสีดำแล้วก็สีเทาครับสำหรับ Bee หก เนี่ยมี suspension หรือว่าโช้ครวมแล้วทั้งหมด ห้า จุดประกอบกันนะครับ จุดแรกก็คือตัวซับแรงกระแทกแนวข้างหรือว่า lateral damping นะครับ จุดที่ สอง ก็คือกันชนล้อหน้า จุดที่ สาม ก็คือสปริงโช้ค สี่ ตัวแยกกันทั้ง สี่ ล้อเลยนะครับ ช่วยในการรองรับการกระแทกในแนวตั้งหรือว่าแนวดิ่ง จุดที่ สี่ ก็คือตัวล้อขนาด เจ็ด นิ้วครับ ที่ออกแบบมาเพื่อรองรับทุกพื้นผิว โดยผ่านการทดสอบระบบโช้คมาแล้วกว่า หนึ่งพัน กิโลเมตร และจุดที่ ห้า ก็คือลักษณะดีไซน์พิเศษที่เป็นส่วนโค้งบริเวณตัวโครงของรถเข็นนะครับ สามารถช่วยกระจายแรงกระแทกออกได้เป็นอย่างดีเลยละครับ นอกจากนี้ความพิเศษในรุ่น Bee หก ก็คือเราสามารถ mix and match แล้วก็เลือกสีได้ตั้งแต่สีโครงรถเข็น เบาะที่นั่ง รวมไปถึงหลังคาหรือว่า Sun Canopy เรียกว่า Bugaboo เนี่ยนะครับเขามีตัวเลือกมาฝากคุณพ่อคุณแม่มากมายนะครับ อยู่ที่ไลฟ์สไตล์ของแต่ละท่านเลยนะครับ โดยความพิเศษของรุ่นนี้ก็คือเมื่อกาง Sun Canopy ออกมาสุดแล้วเนี่ยจะมี Peekaboo Window ถึง สอง ช่องนะครับ ช่องแรกก็คือให้คุณพ่อคุณแม่ได้ดู หรือว่ามีปฏิสัมพันธ์กับลูกน้อยของเรา แล้วก็อีกช่องหนึ่ง Bugaboo ต้องการให้ลูกสามารถมองออกไปเพื่อ connect กับโลกกว้างได้อย่างเต็มที่ครับ โดยคุณสมบัติก็กันแดด ยู พี เอฟ ห้าสิบ บวกบวกได้นะครับ มี Water Resistant มี Oil Resistant นะครับ โดยตะข่ายที่ Bugaboo ออกแบบสำหรับช่อง Peekaboo Window เนี่ยนะครับสามารถระบายอากาศได้ดี ไม่ทำให้ลมแรงๆ เป่าศีรษะเด็กได้โดยตรงนะครับ เพราะว่ามีลักษณะเป็นตะข่ายที่มีขนาดเล็ก แต่ว่าถี่นะครับ เมื่อเด็กโตขึ้นจนหัวชน Sun Canopy แล้วเราสามารถถอด Sun Canopy ออกมาได้อย่างง่ายดายด้วยสำหรับ Bee หก มาพร้อมกับ Bumper Bar ในตัวเพื่อให้เด็กได้จับ เพื่อให้ความรู้สึกที่ปลอดภัยมากขึ้นนะครับ โดยจะเป็น Bumper Bar แบบหมุนได้ สามร้อยหกสิบ องศา ฟังก์ชันนี้เพิ่มความสะดวกสบายได้มากยิ่งขึ้น เพราะว่าคุณพ่อคุณแม่เองจะสามารถเข้าถึงตัวน้องได้อย่างรวดเร็ว โดยที่ไม่จำเป็นต้องถอด bumper bar ออกทั้งสองข้างนะครับ แต่อย่างที่บอกไปนะครับว่า bumper bar เนี่ยสามารถช่วยให้ลูกของเรารู้สึกปลอดภัยได้มากขึ้น แต่ว่า ตัวจริงที่ช่วยเรื่องความปลอดภัยหรือว่า safety ก็คือเข็มขัดนิรภัยนั่นเองนะครับ โดยทางแบรนด์ Bugaboo เนี่ยได้ออกแบบมาเป็นอย่างดีนะครับ มีทั้งหมด ห้า สายแยกกัน เวลาที่ต้องการใส่เข็มขัดลูกตอนที่หลับไปแล้วก็จะรบกวนเขาน้อยที่สุดด้วย และตอนปลดเข็มขัดก็สามารถกดได้เพียงคลิกเดียวเท่านั้นก็สามารถปลดเข็มขัดนิรภัยทั้ง ห้า สายออกจากกันได้ แต่เขาออกแบบมาไม่ให้ปลดง่ายจนเกินไปนะครับ เพื่อป้องกันไม่ให้เด็กเนี่ยปลดเอง โดยสามารถปรับความยาวของสายได้อย่างง่ายดายมากครับสำหรับตัวล้อของ Bee หก เนี่ยนะครับวัสดุด้านนอกจะเป็น พี ยู ด้านในจะเป็น อี วี เอ Foam นะครับซึ่งสามารถป้องกันการเจาะทะลุได้เป็นอย่างดีเลย และล้อทั้ง สี่ ล้อก็มีขนาดใหญ่ถึง เจ็ด นิ้ว ถือว่าค่อนข้างใหญ่สำหรับรถเข็นในหมวด Compact Stroller นะครับ และยิ่งถ้าเกิดว่าล้อใหญ่ก็จะหมายถึงความแข็งแรง แล้วก็ความมั่นคงในรถเข็นที่มากยิ่งขึ้นด้วยนะครับสำหรับรถเข็น Bee หก สามารถรับน้ำหนักบนเบาะได้ถึง ยี่สิบสอง กิโลกรัม ในส่วนของตะกร้าเนี่ยได้อีก สี่ กิโลกรัม แล้วถ้าเกิดว่ามี accessory เสริมอย่าง Comfort View Board ที่เป็นตัวเชื่อมระหว่างรถเข็นเพื่อให้เด็กอีกคนหนึ่งนั่งด้านหลังของรถไปพร้อมๆกันเนี่ยสามารถรับน้ำหนักเด็กข้างหลังได้ถึง ยี่สิบ กิโลกรัมเลยนะครับ เพราะฉะนั้นบวกเลขออกมารวมๆแล้วเนี่ยจุได้ถึง สี่สิบหก กิโลกรัม เข็นได้สบายๆครับ ในด้านอุปกรณ์เสริมอื่นๆที่แนะนำสำหรับ Bugaboo Bee หก ก็คือ Bee หก Bassinet นะครับซึ่งเป็นตะกร้านอนสำหรับทารกแรกเกิดโดยเฉพาะเลยแหละครับสำหรับ Bee หก สามารถใช้ได้ตั้งแต่แรกเกิดเพราะว่ามี Seat Hardware นะครับที่ช่วย support หลังก็จริง แต่ถ้าเกิดว่าอยากจะให้น้องๆรู้สึกสบายขั้นสุด Bugaboo แนะนำให้ใช้ Bassinet แทนนะครับเพราะว่าไม่ต้องคาดเข็มขัดด้วย โดยน้องๆสามารถขยับตัวได้อย่างอิสระใน Bassinet เลยแหละครับ แล้วก็ยังมีช่องระบายอากาศอีกด้วยนะครับ ส่วน Accessory ตัวต่อไปนะครับเป็น tray ที่จะมาติดกับรถเข็นนะครับเพื่อที่จะวางขวดน้ำขวดนม หรือขนมให้กับเจ้าตัวน้อยได้ทานบนรถเข็นได้อย่างสะดวกสบายนะครับ พูดถึง Busy Sun Canopy เองก็เป็นอีกหนึ่ง must have accessory เลยนะครับ เพราะว่าเขามีส่วนช่วยในการระบายอากาศได้เป็นอย่างดีนะครับ มีช่องหน้าต่างหลายจุด เหมาะกับสภาพอากาศบ้านเรามากๆเลยนะครับ และนี่ก็คือ Bugaboo Bee หก นะครับ เป็นไงบ้างครับ ถูกใจไหมเอ่ย ถ้าเกิดว่าใครสนใจอยากจะรับชมคันจริง ๆ มาสัมผัสกันได้นะครับ หรือว่ารถเข็นรุ่นอื่น ๆ มีให้เลือกอีกเพียบเลยนะครับ ที่โชว์รูมของ Bugaboo นะครับ อยู่ที่ The Little Store Ekkamai Soi สี่ นะครับ หรือสามารถติดตามช่องทางที่ขึ้นได้ดังนี้เลยนะครับสำหรับวันนี้ผมอูธีรยุทธ์ขอตัวลาทุกคนไปก่อน แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ